นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัปพะชิโตจะ ทุลโพ ติณบัดนี้ อาตมภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในบรรพชานิสังสกถา พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมีของสาธุชนที่มาสโมสรณสถานที่นี้ ซึ่งต่างก็มีสวณจิตเจตนา ปรารถนาจะสดับธรรม อันเป็นโอวาทานุสาสนีของสมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องหน่วงน้าวน้ำจิตให้เป็นไปในสัมมาปฏิบัติ อันเป็นประเพณีของพุทธบริษัทสาธุชนซึ่งได้ประพฤติสืบกันมา คือปารภเรื่องบรรพชากิจให้เป็นเดิมแล้วก็คิดที่จะเพิ่มพูนอปะระปะราเจตนาโดยมีพระสัทธรรมเทศนา เป็นกุศลเจตนาเครื่องเพิ่มพูนกุศลสัมปทาพากันช่วยในงานอุปสมบทให้มีผลยิ่งขึ้น การกุศลที่สาธุชนได้กระทำขึ้นครั้งนี้มิใช่เป็นของง่าย คือยากทั้งผู้ที่จะมาช่วย ยากทั้งผู้ที่จะยอมตัวอุปสมบท คือผู้ที่มาช่วยบางทีก็ป่วยเสียมาไม่ได้ติดธุระอื่น มีอุปสรรค ขัดข้องก็มีอยู่มาก ความจริงเครื่องขัดข้องในระหว่างของมนุษย์มีไม่น้อย ทั้งภายในและภายนอก ภายนอกที่กล่าวก็คือกิจการงานของตนและคนอื่นที่เกี่ยวข้องมีกิจสำคัญเกิดขึ้นเป็นอันมาไม่ได้ ภายในได้แก่โรคภัยไข้เจ็บอันเกิดจะเกิดขึ้นในระหว่างที่จะต้องมางานอุปสมบท ก็เจ็บป่วยโดยกระทันหันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นอันขัดข้องเหมือนกัน คืออาจจะมีเหตุวิบัติพลัดพรากหรือว่าล้มหายตายจากก่อนที่จะได้มางานอุปสมบทเครือญาติบุตร หลานของตน เหตุนี้จึงว่าผู้ที่จะมาร่วมช่วยในงานกุศลอุปสมบทเป็นของยาก อีกประการหนึ่ง คำว่าปัปปชิโตจตุลโภ ผู้ที่จะยอมตนเข้ามาอุปสมบทเป็นพระในศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา เป็นโอกาสที่จะพึ่ง ให้ตนนั้นเข้ามาเป็นที่พึ่งหรือว่าตนนั้นเข้ามาพึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่ออบรมจิตใจกายวาจาให้เรียบร้อยข้อนี้ก็เป็นของยาก เพราะอะไร เพราะว่าความขัดข้องของตนเองก็มีอยู่รอบด้านเหมือนกัน อีกทั้งโอกาสกาลสมัยที่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ตรัสรู้ธรรมนั้น ท่านก็กล่าวว่ามีน้อยเหมือนกัน บางคนเกิดมาตั้งหลายร้อยชาติหลายพันชาติไม่มีโอกาสจะพบพระรัตนตรัยซะเลยมันเกิดในระหว่างว่าง ที่ไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้มีโอกาสที่จะอุปสมบทเอาเสียอย่างนั้น ก็สุดที่จะคณนานับในเรื่องเหตุที่จะไม่มีโอกาส มนุษย์ใดที่เกิดมาได้มีโอกาสบรรพชาอุปสมบท แต่ละคนนั้นท่านก็บอกว่าเป็นลาภอย่างยิ่งเป็นของที่ยากยิ่ง จึงนับว่าจะต้องเป็นผู้ที่เจริญแล้วด้วยชาติกำเนิด คือพร้อมทุกอย่างจึงจะมีโอกาสเช่นว่าเกิดเป็นมนุษย์ นับว่าเป็นชาติที่สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย กับทั้งเป็นผู้ที่ไม่มีอาการผิดแปลกไปเช่นไม่วิกลวิการผิดปกติมนุษย์ และไม่เป็นโรคภัยที่ร้ายกาจซึ่งอาจจะติดต่อลามปามไปถึงผู้อื่น ทั้งยังต้องเป็นไทยคือไม่เป็นหนี้สินติดตัวมาด้วยเหล่านี้ เป็นตัวอย่าง อีกประการหนึ่งจะต้องเป็นผู้มีอายุครบ20 ปีขึ้นไป ชื่อว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงอายุเข้าขั้นเกณฑ์ที่เขาวางหลักเอาไว้ ถ้าหากว่าแม้มามอดม้วยมรณาคือเสียชีวิตแต่ยังเยาว์วัยก็หมดโอกาสที่จะไม่ได้บวช เช่นอย่างว่าบางคนนี่ดับสูญชีวิตตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์ของมารดาก็มี บางคนคลอดออกมา 2-3 วัน 2-3 เดือนตายไปก็มี บางคนอยู่ได้จนกระทั่งเติบใหญ่ แต่พอจะครบบวชก็ไม่ได้บวช ตายไปเสียอย่างนั้น หรือว่าบางทีอยู่เหมือนกันกระทั่งเฒ่าแก่อายุ 70-80 ไม่มีจังหวะได้บวชอย่างนี้ก็มี เรียกว่าไม่มีโอกาสอีกประการหนึ่ง ผู้ที่จะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์จะต้องเป็นผู้เจริญด้วยคุณสมบัติหลายอย่าง คือต้องเกิดมาได้ผ่านพบพระพุทธศาสนามีครอบครัวคือมีมารดาบิดาเป็นสัมมาทิฏฐิเห็นชอบตามทำนองคลองธรรม ก็จะได้เป็นผู้ชักนำให้บุตร หรือว่าหลานของตนให้เป็นผู้มีความเห็นชอบตามไปด้วย ถ้าหากว่าเกิดในตระกูลที่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นเดิมที บุตรที่เกิดมานี้ในตระกูลนั้น ก็ยากที่จะมีโอกาสได้บวชนอกจากว่า เติบโตขึ้นมาแล้วไปคบหาสมาคมคนอื่นเขาชักจูงไปอย่างนั้นก็มีเหมือนกันเช่นในสมัยปัจจุบัน ชาวต่างชาติฝรั่งมังค่า เกิดมานับถือศาสนาอื่นแต่ได้คบหาสมาคมกะกัลยาณมิตรคือเพื่อนที่ดีชักชวนกันมา ก็มาอุปสมบทเป็นภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนามีจำนวนก็ไม่ใช่น้อย ผู้ที่จะได้บรรพชาอุปสมบท ย่อมเป็นของยากดังที่พรรณนามา มีข้อขัดข้องหลายอย่าง ฉะนั้นหากท่านผู้ใดใครผู้หนึ่งมีโอกาสได้บวชก็สมควรที่จะทำความปีติยินดีให้เกิดขึ้นกับจิตใจของตน บัดนี้จะกล่าวคำว่าบวช ต่อไป บวชคำนี้แปลว่าบ่มให้สุกหมายความว่า ถ้าใครยังไม่ได้บวชไม่ได้เรียนเขาเรียกว่าคนยังดิบอยู่หรือว่าคนยังตายอยู่ ถ้าใครได้บวชแล้วเขาเรียกว่าคนสุข หรือที่เรียกว่าทิศ ถ้าว่าคำว่าทิศนี้ถ้าเรียกให้เต็มก็คือบัณฑิต แปลว่าผู้รู้ เพราะผู้ที่บวชก็ถือว่าได้รับการศึกษาเล่าเรียนเรื่องทางพระพุทธศาสนา ทั้งในด้านปริยัติคือเรียนรู้หลักเกณฑ์และปฏิบัติคือประพฤติจริงๆดีมาพอสมควร ถือว่าเป็นผู้ที่ได้อบรมบ่มตัวเป็นคนสุข เป็นคนดีมีศีลธรรมวัฒนธรรม ศึกหาลาเพศไปแล้วอยู่เป็นทางพระไม่ได้ก็กลับไปเป็นพลเมืองดีของหมู่บ้านของประเทศชาติเป็นลูกเป็นหลานที่ดีของพ่อแม่ของเครือญาติ แล้วเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ บวชแปลว่าเว้นจากทางชั่วอันเกิดจากกายและวาจาพร้อมทั้งใจ เพราะว่าตอนที่บวชนั้นเป็นผู้มีศีล คือถ้าเป็นสามเณรก็รักษาศีล10ถ้าเป็นพระก็นับถือหรือว่ารักษาศีล227ข้อ คนมีศีลก็คือคนดีเพราะไม่ทำชั่วทางไตรทวารหรือว่าทางประตู3ประตูมีกายวาจาใจเป็นต้น คำว่าบรรพชาเป็นสามเณรก็ดีคำว่าบวชหรือว่าอุปสมบทเป็นพระก็ดีหมายความว่า เป็นการเปลี่ยนเพศจากฆราวาสมาเป็นเพศบรรพชิต คือเปลี่ยนจากเพศของ ผู้เป็นผู้ครองเรือนมาเป็นผู้ครองวัดเป็นพระเป็นเณร การเปลี่ยนเพศต้องทำเป็นกิจจลักษณะ เช่นก่อนที่จะบวชจะต้องทำจิตใจให้สะอาดผ่องใสมีความตั้งใจจริง เพราะความเป็นพระเป็นสามเณรนั้นขึ้นอยู่กับใจเป็นส่วนใหญ่ก่อน อยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความประพฤติ ถ้าใจไม่ยอมเป็นพระไม่ยอมเป็นสามเณร ก็เป็นพระเป็นสามเณรที่ดีไม่ได้ และให้พ่อนาคเข้าใจไว้ด้วยคือคนที่จะบวชเป็นพระเป็นสามเณรนั้นเขาเรียกว่านาค ความเป็นพระเป็นสามเณรไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลือง ผ้าเหลืองไม่สามารถจะทำให้พระให้เณรนั้น ดีหรือว่า บริสุทธิ์ได้ ถ้าเป็นพระเป็นเณรได้เพราะผ้าเหลืองเอามาห่ม ฉะนั้น หากเอาผ้าเหลืองไปคลุมตอไม้เอาไปคลุมเสาหิน เสาหินและตอไม้ก็คงจะกลายเป็นพระเป็นเณรไปหมด หรือถ้าเอาผ้าเหลืองไปคลุมวัวคลุมควายวัวควายก็คงจะกลายเป็นพระเป็นสามเณรไป แต่ความเป็นพระเป็นสามเณรไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ผ้าเหลืองอย่างเดียวอันเป็นการห่อหุ้มภายนอก แท้ที่จริงความเป็นพระเป็นสามเณรขึ้นอยู่กับส่วนภายในจิตใจสำคัญอย่างมากทีเดียว ทั้งอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ แม้เป็นพระเป็นสามเณรอยู่แล้วเกิดการกระทำหรือประพฤติปฏิบัติไม่สมควรแก่สมณะรูปขึ้นมาเมื่อไร ความเป็นพระเป็นสามเณรก็สลายตัวไป วิบัติไป กลายไม่ใช่พระไม่ใช่สามเณร จึงขอให้ผู้ที่จะยอมตัวบวชเป็นพระภิกษุสามเณรนั้นทำจิตใจสะอาดเป็นพื้นฐานให้ผ่องใสสร้างศรัทธาความเชื่อความเข้าใจว่าในการบวชนี้บวชเพื่ออะไรอย่างแท้จริง ผู้ที่จะยอมตัวบวชนั้น จะบวชน้อยบวชมากก็นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ต้องอาศัยว่าทำใจให้เกิดศรัทธาจริงๆบางคนเขาบวชกันเพียง3 วัน 7 วัน ตั้งใจปฏิบัติเอาจริงเอาจังก็ได้รับผลตามอัตภาพ เป็นที่พอใจ แม้ศึกหาลาเพศออกไปก็ได้เป็นอุบาสกที่ดี บางคนก็บวชได้ตั้ง3 เดือน1 พรรษา หรือว่าบวชได้ตั้ง10 พรรษา แต่มีความประมาท ศึกษาเล่าเรียนไม่ท่องแท้ ประพฤติไม่เคร่งครัดมัธยัสถ์ก็ไร้ความหมายไม่ได้กำไรในการบวชฉะนั้น จะบวชมากบวชน้อยจึงกล่าวว่า มันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนมันอยู่ตรงนี้ เกี่ยวกับบุคคลผู้บวชในพระพุทธศาสนา ท่านแยก ไว้เป็น5 ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งหรือว่าพวกที่หนึ่งก็เรียกว่าอุปชีวิกา บวชโดยอาศัยการเลี้ยงชีวิตไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นไม่ยอมศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ไม่ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น ไม่เจริญสมถกรรมฐานไม่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ปฏิบัติผิดสมณวิสัย จำพวกนี้บวชแล้วไม่ได้ผล ทำให้ศาสนาเขาขุ่นมัว เศร้าหมอง เปื้อนไปด้วย จำพวกที่สองชื่อว่าอุปทูสิกา บวชทำลายศาสนาเหมือนกันคือประพฤติปฏิบัตินอกลู่นอกทาง ทำลายสิกขาสาชีพ ต้องอาบัติต้องโทษอยู่เรื่อยเป็นบุคคลไม่มียางอายทำอะไรก็มักจะเอาตามใจตนเอง ไม่เชื่อไม่ฟังคำแนะนำอุปัชฌาย์อาจารย์ ว่าก็ยากสอนก็ยาก ทำความลำบากใจให้แก่ผู้ปกครองแก่หมู่คณะเป็นนิจ จำพวกนี้ชื่อว่าเป็นมหาโจรปล้นพระพุทธศาสนาโดยแท้เหมือนกัน คนจำพวกที่สามที่ว่าบวชแบบอุปมุยหิกา คือบวชแบบหลงงมงายก็เหมือนฝ่ายตาบอดนอนกอดพระศาสนาไม่รู้จักพระศาสนาแท้หมายความว่า บวชแล้วไม่ศึกษาพระธรรมะพระวินัย และไม่เข้าใจในหลักทางพระพุทธศาสนาก็ตั้งตัวเป็นธรรมอาจารย์ ทำนู่นทำนี่ เรียนเดรัจฉานวิชา พระพุทธเจ้าท่านก็ห้ามไม่ให้กระทำ ไม่ศึกษาให้ท่องแท้หลงงมงายประพฤติปฏิบัติผิด โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการก็มีตั้งใจที่จะตั้งตัวเป็นไปในทางผิดๆจริงๆก็มีทั้งๆที่ไม่คิดพิเรนอย่างนี้ก็เรียกว่าบวชแบบหลงงมงาย จำพวกที่สี่ชื่อว่าอุป กีริกา คือบวชเล่น บวชไม่จริงไม่จังไม่มีศรัทธาในการบวช เห็นเขาบวชก็บวชตามเขาไปอย่างนั้น บวชแล้ว ประพฤตินอกรีดนอกรอย เล่นการพนันขันต่อเล่นหวยเล่นเบอร์ ตลกขนองอึกกระทึกคึกโคม เที่ยวดูการละเล่นที่โน่นที่นี่มีอะไรไปตะพึด ไม่ว่าวัดไหนเขาจะมีงานอะไร ไม่มีประโยชน์อะไรเลย บวชเพื่อเล่นจริงๆจำพวกที่ห้า อุปนิสรณา คือบวชเข้ามาในพุทธศาสนา เพื่อจะรื้อถอนตนออกจากกิเลสาสวะน้อยใหญ่อันเป็นกองทุกข์ที่สะสมอยู่ในจิตใจของตนจริงๆบวชเข้ามาแล้วก็ดำเนินตามวงพระอริยะเจ้า ยึดมั่นอยู่ในธุรกิจของพระพุทธศาสนาสองประการให้เต็มที่ ธุรกิจในทางพุทธศาสนาที่ท่านวางหลักเอาไว้นั้นมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งคันถธุระ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตามพระพุทธพจน์ คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งพระสูตรทั้งพระวินัยทั้งพระอภิธรรมเรียกว่าเราเรียนตามหลักพระไตรปิฎก ธุระที่สองเรียกว่าวิปัสสนาธุระ คือตั้งใจเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้ได้ผลในทางด้านจิตใจ เบาปลอดโปร่งสะอาดสว่างสงบจากกองกิเลสน้อยใหญ่จริงๆในจำพวกที่ห้าที่กล่าวมา นับเป็นจำพวกที่บวชที่ดีที่สุดคือจำพวกประการสุดท้ายเนี่ย บวชแบบศึกษาเล่าเรียนบวชแบบปฏิบัติจริงๆผู้ที่จะบวชควรจำไว้ใส่ใจนึกว่าเราบวชเพื่อบุญเพื่อกุศลเพื่อการศึกษาปฏิบัติจริงๆ ไม่ได้มุ่งหวังเพื่อประโยชน์อย่างอื่นหรือไม่ได้รับจ้างใครเขาบวช สำหรับอานิสงส์แห่งการบรรพชาอุปสมบท ย่อมมีเป็นอันมาก ในที่นี้จะนำมาวิพากษ์โดยใจความเป็นสามประการคือ ผู้ที่อุปสมบทหรือว่าผู้ที่เข้ามาช่วยในงานอุปสมบท ได้ชื่อว่าเป็นญาติทางพระศาสนาประการหนึ่ง ได้ชื่อว่าเป็นการตอบแทนพระคุณของท่านผู้มีพระคุณเช่นว่าคุณของบิดามารดาเป็นต้นประการหนึ่ง เป็นผู้ที่มีโอกาสจะได้ทำบุญคุณงามความดีสำหรับตนให้ได้เต็มที่อีกประการหนึ่ง อธิบายขยายความไปว่าที่จัดว่าเป็นญาติในทางศาสนานั้นพึงเห็นตัวอย่าง ดังตำนานก็มีมาในสังคีติกถา เรื่องในปัจจุบันนี้ก็เห็นอยู่ชัดๆมีตั้งมากมายว่าในตำนานกันก่อน ท่านกล่าวสืบมาว่ามีพระบรมกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าศรีธรรมาโศกราช หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรินิพพานแล้ว พระราชาพระองค์นี้ทรงประกอบด้วยพระราชศรัทธาที่ได้ทรงสร้างวิหารและเจดีย์เป็นจำนวนตั้ง 84,000 องค์ แต่กระนั้น สมเด็จพระบรมสุคตได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปนานแล้วแต่ด้วยกำลังศรัทธาของพระราชาแก่กล้าดังกล่าวใครจะทราบถึงอานิสงส์ จึงได้ไปสู่พระวิหาร มีพระบรมราชโองการตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า อันว่าโยมนี้ก็มีความสงสัยใครจะรู้ว่ามีใครบ้างที่มีอัธยาศัยอันยวดยิ่ง ที่ได้บริจาคสรรพสิ่งออกบำเพ็ญบุญ ถึงขนาดนี้มีบ้างไหม ฝ่ายในสภาของพระสงฆ์ณที่นั้นก็มีพระมหาเถระรูปหนึ่งก็ซึ่งเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ในสมัยหลังก็มีนามว่าพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ ก็นั่งอยู่เป็นประธานสงฆ์ จึงถวายพระพรแก่พระราชาว่าดูก่อนมหาบพิตร ผู้มีพระราชศรัทธาอันสูงสุดจะหาบุรุษใดที่ทำการกุศลยิ่งใหญ่ฝ่าพระองค์นั้นในสมัยนี้ไม่มีหรอก พระราชาก็ยังได้ตรัสถามว่าการที่โยมได้บริจาคทานเห็นปานเช่นนี้จะได้ชื่อว่าเป็นศาสนทายาทแล้วหาได้หรือไม่ พระโมคคัลลีติสสะ จึงได้ถวายพระพรว่า ยังหามีส่วนเป็นศาสนทายาทไม่ พระราชาจึงตรัสว่าทำอย่างไรเราจึงจะได้ชื่อว่าเป็นทายาทแก่พระศาสนาอย่างแท้จริง พระเถระก็จึงได้ตอบว่า บุคคลผู้ใดหากว่าได้บรรพชาอุปสมบทเรื่องบุตรภรรยาทาทาสีทาสาเป็นภิกษุก็ดีเป็นภิกษุณีก็ดี หรือเป็นสามเณรก็ตามเถิด จะทำได้ ให้เขาทำได้หรือว่าบวชตัวเองก็ได้ บุคคลทั้งหลายที่กล่าวมานี้แหละจึงจะได้ชื่อว่าเป็นทายาทเป็นศาสนาโดยแท้ ฝ่ายพระราชาเมื่อได้ทรงสดับคำของโมคคัลลีบุตรติสสะเถระในครั้งนั้น ก็จึงได้นำเอามหินทกุมารอันเป็นพระราชโอรส และนางสังฆมิตาขัตติยานีอันเป็นพระราชธิดา มาทำการอุปสมบทเป็นภิกษุและเป็นภิกษุณีตามลำดับ ตามเรื่องที่ชี้มานี่ให้เห็นว่าบุคคลที่จะได้ชื่อว่าเป็นศาสนทายาทนั้นจะต้องทำการบรรพชาอุปสมบทซึ่งตนเองก็ดีบุตรธิดาหรือว่า เครือญาติของตนก็ดีจึงจะชื่อว่าเป็นศาสนทายาทโดยแท้ คือเป็นเชื้อสายหน่อแนวกับพุทธศาสนามั่นคงอย่างยิ่ง การบรรพชาอุปสมบทนี้จึงจัดว่าเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าบุคคลที่ทำกุศลอันเป็นส่วนอามิสบูชาอย่างอื่นอีก หากว่าจะมีบุคคลผู้วิเศษประกอบด้วยฤทธิเดชไปเลือกสรรกลั่นเก็บบุปผาชาติให้สิ้นทั้งป่าหิมพานต์และมากระทำสักการะบูชา ซึ่ง องค์พระปฏิมากร อันเป็นรูปปั้นของสมเด็จพระบรมศาสดา อานิสงส์แห่งการสักการะปานนั้นก็ไม่ได้เสมอด้วยอานิสงส์แห่งการที่บุคคลได้บวชเป็นพระภิกษุสมณเณรในพุทธศาสนา เพราะกุศลส่วนอมิสบูชาด้วยเครื่องหอมดอกไม้ธูปเทียนอย่างนั้นยังไม่สามารถดำรงศาสนาคำสอนของพระองค์ไว้ได้ ศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าจะดำรงอยู่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็อาศัยปฏิบัติบูชานี้เป็นสิ่งสำคัญ ก็เราจะเห็นได้ว่า บุคคลทั้งหลาย ที่ พอบวชแล้ว ตัวเองบวชแล้วก็ตามหรือใครนำบุตร หลานของตนมาบวชในพุทธศาสนาก็ตาม จึงได้ชื่อว่าเป็นศาสนทายาทโดยแท้ ปัจจุบันก็เห็นได้ง่ายง่าย อย่างเรื่องที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นั้นเป็นเรื่องอดีตปัจจุบันก็เห็นได้ง่ายเป็นศาสนทายาท เช่นพอบุตร ลูกของตนอันเป็นลูกชายหลานชายของตนเครือญาติของตนมาบวช ผู้เป็นบิดามารดาแต่ก่อนก็มาวัดดีอยู่ แต่ครั้นพอลูกของตนบวชก็เลยถือโอกาส มารักษาศีลเจริญภาวนารักษาอุโบสถในวันพระในฤดูกาลเข้าพรรษา เพื่อเป็นการใกล้ชิดกับบุตรของตน เป็นการฝึกฝนตนเองให้เพิ่มพูนในส่วนกุศล หรือคนที่ไม่เคยเข้าวัดเลยอย่างนี้พอลูกตนบวชก็หมั่นมาเยี่ยม เยียนบ่อยเข้าก็เกิดความสนิทชิดเชื้อ ไม่เบื่อหน่ายวัดรักใคร่วัด แล้วก็เป็นห่วงวัดต่อไปก็สนทนาธรรมะเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีเกิดสัมมาปฏิบัติสืบขึ้นไปอีก อันนี้ก็เป็นญาติโดยที่เห็นกันชัดๆเกิดความห่วงใยเกิดการปฏิบัติธรรม เกิดประโยชน์หลายอย่างเพราะฉะนั้น การบรรพชาอุปสมบทและมาปฏิบัติเพิ่มพูนอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นการสืบอายุพระศาสนาให้ปรากฏยืนยาวมาจนถึงปัจจุบัน อานิสงส์แห่งการบวชอีกประการหนึ่งซึ่งจัดว่าเป็นการตอบแทนพระคุณของผู้มีพระคุณ มีมารดาบิดาเป็นต้น ข้อนี้สมเด็จพระทศพลได้ตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิโกศลไว้ว่า บุคคลผู้ใดเป็นผู้กตัญญูรู้คุณของผู้ให้กำเนิด มีความปรารถนาจะทดแทนสนองพระคุณท่านบ้าง บุคคลผู้นั้นต้อง ยอมตนบวชในพุทธศาสนา จึงสามารถทดแทนบุญคุณได้ แท้จริงอุปการะคุณของผู้ให้กำเนิดที่มีต่อบุตรธิดานั้นเหลือที่จะพรรณนา เริ่มตั้งแต่บุตรมาปฏิสนธิ ก็เฝ้าทนุถนอมรักษาครรภ์ด้วยความยากลำบากอุตส่าห์อดออมอาหารข้าวหวานเผ็ดร้อน ก็ด้วยเกรงว่าบุตรในอุทรจะกระวนกระวาย ครั้นว่าบุตรนั้นคลอดออกมาแล้วความเมตตากรุณาของมารดาบิดามีต่อบุตรนั้นก็หาที่สุดไม่ได้ อันหนึ่งทรัพย์สินใดๆที่เป็นของมารดาบิดาก็ยอมจะเก็บหอมรอมริบไว้เพื่อประโยชน์แห่งบุตรธิดาทั้งสิ้น เมื่อจะพรรณนาถึงคุณของท่านทั้งสองที่มีต่อบุตรก็มีมากเหลือที่จะกล่าว จักชี้ชักพอเป็นสังเขป การที่บุตรจะคิดตอบแทนในทางโลกีก็มีส่วนช่วยทำกิจกรรมการงานทั้งหลายของท่าน ที่มีอยู่เป็นต้น ย่อมไม่สามารถทดแทนให้สิ้นสุดถึงแม้ว่าบุตรนั้นจะเป็นผู้รู้กตัญญูคุณของท่าน จะยกบรรดาบิดาขึ้นประดิษฐ์ไว้บนบ่าทั้งบ่าซ้ายบ่าขวา บำรุงรักษาอย่างนั้นไม่ให้ท่านต้องลำบากยากเข็ญเลย ปฏิบัติพัดวีข้าวปลาอาหารทุกประการไม่ขาดเหลือ ถึงท่านทั้งสองนี้จะอยู่บนบ่าของเราและปฏิบัติขนาดประณีตอย่างนั้นตั้ง100 ปีก็ยังหาชื่อว่าได้ตอบแทนบุญคุณของท่านเพียงพอไม่ การได้บรรพชาอุปสมบทต่างหาก จึงจะสามารถตอบแทนบุญคุณของท่านได้ เพราะอะไร เพราะเมื่อบวชแล้วก็ทำจิตใจของท่านให้แช่มชื่นสมความมุ่งมา่ปรารถนาที่ตั้งใจไว้เดิมประการหนึ่ง เสร็จแล้วพอบวช ก็ยังจะมีโอกาสนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เทศนาชักจูงให้บิดามารดาเกิดความรู้ความเข้าใจเพิ่มพูนในสัมมาปฏิบัติสืบไปด้วย อย่างตัวอย่างก็มีเห็น ในปัจจุบันนี้ก็มีอยู่มาก ครั้งพุทธกาลก็มีตัวอย่างอย่างพระสารีบุตร พระอัครสาวกเบื้องขวา พี่น้องมีด้วยกันกี่คน3 4 5 คนบวชหมดจนสำเร็จอรหันต์ แต่ว่ามารดาของท่าน ก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิคือมีความเห็นผิด ไม่โอนอ่อนผ่อนตาม ไม่เห็นด้วยกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่เห็นด้วยกับคำสอนของลูกชายซึ่งเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ผลสุดท้ายพระสารีบุตรก่อนจะปรินิพพาน ก็ได้ไปโปรดมารดาของท่านอีกยังที่เรือนอันตนเกิด จนมารดาก็เห็นถูกตามทำนองคลองธรรมได้โสดาบันในที่สุดก็ฉุดชักให้มารดาพ้นจากอบายภูมิได้ นี่ก็เป็นตัวอย่าง คือเมื่อบวชแล้วสามารถจะ เทศนาสั่งสอนชักจูงพ่อแม่ของตนให้คลายจากอกุศลมาเพิ่มส่วนบุญส่วนความดี หรือว่า บุตรของตน เมื่อก่อนนี้ยังไม่ได้บวชผู้เป็นบิดาก็อาจจะดื่มสุรายาเมาเล่นการพนันขันต่อ พอบุตรของตนเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ก็ชักเกิดความละอายในข้อวัตรปฏิบัติ เกี่ยวกับอบายมุขเช่นว่าหลงไหลได้ปลื้มดื่มสุรายาเมา เกเรเกกมาเลยพอลูกตนบวชแล้วตนเองก็เป็นพ่อพระ ก็ต้องทำตนให้ดี อายชาวบ้านเขาก็เลิกละไปได้เลยก็มีตัวอย่างตั้งมากมาย นี่แหละ การบวช จึงชื่อว่าเป็นการสนองพระคุณของผู้มีพระคุณอย่างเห็นได้ชัดหลายประการ ซึ่งยกมาพอเป็นตัวอย่าง อานิสงส์แห่งการบวชอีกประการหนึ่งก็คือเป็นโอกาสที่ผู้บวชนั่นแหละจะได้ปฏิบัติคุณงามความดีให้เต็มที่ใส่ตน แท้จริงความดีนั้นอาจจะทำได้ ในทุกเพศทุกวัยเลยไม่ต้องบวชก็ทำได้เป็นคฤหัสถ์ครองเรือนก็ทำได้ แต่ว่าผู้ครองเรือนหรือว่าฆราวาสมีภารกิจกังวลมากยากที่จะรักษากายวาจาใจให้เป็นไปตามคลองคองธรรมโดยปกติเป็นนิจได้ ฉะนั้นผู้ที่เป็นบรรพชิตคือนักบวชจึงจัดว่าเป็นโอกาสที่จะได้ฝึกหัดกายวาจาใจให้เต็มที่ในสัมมาปฏิบัติ อบรมจิตของตนให้เว้นจากอกุศลมูล3ประการ เมื่อได้อบรมศึกษาเป็นเนืองนิดแล้วย่อมจะทราบทางถูกทางผิดได้โดยลำดับ ย่อมจะทำจิตใจให้แน่วแน่ไม่แปรผันเป็นทางให้เกิดปัญญาคือสมาธิ สุดท้าย ก็จะได้รับอานิสงส์ตามที่ตนมุ่งหวัง ทั้งผู้ที่ยอมตนบวชทั้งผู้ที่มาร่วมในงานบวช ได้กุศลกว้างขวางอย่างไม่ต้องสงสัย ตามพลวะปัจจัยที่ตนได้สั่งสมมา ในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์แห่งการบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา เห็นว่าเป็นการสมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง